สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพี่นนท์จะมาทดลองนะครับผมเล่นว่าวจุฬาก้านมะพร้าวของพี่นนท์ดูนะครับนี่เมื่อปีที่แล้วนะครับที่พี่นนท์สอนไปนะครับผมพี่นนท์สอนทำไปแล้วนะครับผมว่าวจุฬานี้ เห็นลมที่แถวบ้านนะครับผมมันมาค่อนข้างเยอะแล้วเดี๋ยวจะมาทดสอบดูนะครับว่า ว่าวจุฬาตัวนี้มันจะขึ้นไหมนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมวิธีทำพี่นนท์สอนไปแล้วนะครับผมเข้าไป search ได้เลยนะครับผมพี่นนท์สอนทำว่าวจุฬานะครับผมก็จะเจอเลยนะครับใน YouTube นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลองดูกันครับผม
โอเคเลยนะครับผมขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะติดลมหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวต้องมาลุ้นกัน ลมไม่ค่อยแรงนะครับผมลมไม่ค่อยแรงแต่ของพี่นนท์มันเป็นก้านมะพร้าวไงตัวนี้มันน่าจะขึ้นได้อยู่นะครับผม นี่ โอเคอยู่นะครับผม แต่ลมเบามากนะครับลมเบามากถ้าเกิดว่าเล่นไม้ไผ่ไม่น่าจะได้นะครับผมไม้ไผ่มันต้องใช้ลมแรงนะครับ
โอเคครับผมวิ่งทีเดียวก็ขึ้นเลยนะครับลมก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่ามันยังไม่ถึงหน้าว่าวนะครับแต่ก็ก้านมะพร้าวทำจากก้านมะพร้าวมันเบานะครับผมลมเบามันก็ขึ้นอยู่
นี่นะครับผมบรรยากาศที่พี่นนท์มาเล่นนะครับก็จะเป็นชายทะเลนะครับผมแบบนี้แล้วลมมันพัดเข้ามานะครับผมพี่นนท์ก็จะมาเล่นตรงสนามตรงนี้นะครับแต่ว่ามันมีโคลนวิ่งได้ไม่เต็มที่นะครับผมวิ่งเฉพาะในส่วนนี้นะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผมนะลมยังไม่ค่อยแรงนะครับผมเนี่ยพี่นนท์ลุ้นให้ลมแรงๆอยู่นะครับเดี๋ยวประมาณเดือน2นะครับผมนะประมาณเดือน2ถึงหน้าว่าวมันก็จะมาแบบลมแรงลมมีตลอดนะครับว่าวก็จะขึ้นอยู่ตลอดเลยนี่ครับผมนี่ตอนนี้มันก็ติดลมอยู่นะครับแต่ว่า ต้องคอยดูตลอดนะพี่นนท์ว่าลมแบบนี้มันน่าจะหล่นแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าผูกไว้แล้วก็ไปอยู่ที่บ้านเนี่ยผูกไว้กลับมาดูหล่นแน่นอนนะครับผมไม่รู้หล่นตรงไหนนะ ลมมันไม่ค่อยแรงเดี๋ยวพี่นนท์จะลองปล่อยดูนะครับผมปึ๊บ ขึ้นได้สวยเลยนะครับผม ขึ้นดีนะครับผมนี่เกือบตรงหัวเลยนะครับ ลมมันค่อนข้างเบาด้วยนะครับผมนี่ เป็นก้านมะพร้าวของพี่นนท์ถ้าเป็นไม้ไผ่ไม่น่ารอดนะครับตอนแรกพี่นนท์ว่าจะเอาว่าววงเดือนนะครับผมมาลองด้วยแต่ว่ามันเป็นไม้ไผ่นะครับมันไม่น่าจะขึ้นนะครับ
นี่ครับผมเห็นไหม กลางหัวเลยทุกคนขึ้นกลางหัวเลยนี่ ขึ้นดีเลยนะครับนี่พี่นนท์ถืออยู่ ก้านมะพร้าวพอเล่นได้นะครับผมนะสวยงามเลยเดี๋ยวพี่นนท์จะปล่อยแบบเยอะๆดูนะครับผม ปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆปึ๊บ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  ปล่อยไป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  <laughs> ยาวๆเลยรอบนี้ลองดู พอก่อนแค่นี้ก่อน นี่ เป็นไงล่ะทุกคน สวยงามนะครับผมพอเล่นได้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมเดี๋ยวพี่นนท์ก็จะสอนทำว่าวเรื่อยๆเลยนะครับก็จะมีก้านมะพร้าวด้วยไม้ไผ่ด้วยนะครับนี่ สวยงามเลยนะครับผมบ้านใครถึงหน้าว่าวแล้วบ้างนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับผมวิธีทำนะ เดี๋ยวพี่นนท์ปักลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับผมนี่ว่าวจุฬานะครับลายธงชาตินะครับผม โอเค ลมไม่ค่อยดีแล้วทุกคนลมมันยังไม่ค่อยมาเลยนะ ช่วงนี้ยังไม่ถึงหน้าว่าวนะครับผมที่นี่นะครับสงขลานะลมมันยังไม่ค่อยมีแต่แถบอีสานนะครับผมทางอีสานมีแล้วนะ ทางอีสานมีลมเยอะแล้วนะครับผมนี่ ลมไม่ค่อยมีขนาดก้านมะพร้าวยังไม่ค่อยขึ้นเลยดูทุกคน เนี่ย มันจะลงแล้วนะ โอเคเดี๋ยวพี่นนท์เอาลงก่อนนะครับผม พี่นนท์ก็เอาลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ามันยังไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่นะครับลมมันยังมาเบาอยู่เลยนะครับผมไม่เหมือนทางอีสานนะครับทางอีสานเขามาแรงแล้วนะครับผมนะลมแรงมากนะครับผมแล้วก็เล่นสบายเลยทางใต้นะครับผมบ้านใกล้บ้านพี่นนท์นี่ขนาดใกล้ทะเลนะครับผม ลมมันยังเบาเลยนะครับก้านมะพร้าวยังไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่นนท์จะ ม้วนเก็บเชือกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ไว้มีลมนะครับผมไว้มีลมเดี๋ยวพี่นนท์จะกลับมาเล่นให้ดูนะครับผมมีว่าววงเดือนด้วยนะว่าววงเดือนทำกับไม้ไผ่นะครับผมอันนั้นคือต้องใช้ลมแรงเลยนะครับพี่นนท์สอนทำไปแล้วนะครับผมในช่อง YouTube พี่นนท์นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมว่าวก็มีว่าวหลายอย่างเลยที่พี่นนท์สอนทำไปนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่นนท์ขออนุญาตเก็บเชือกนะครับผม กลับบ้านแล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยมาลองใหม่นะครับผมถ้ามีลมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ